<laughs> ทำให้งงเลย
ถาม เรื่องเมนูเมื่อกี้นะ
<chuckles> เกินผิดคาดไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไร <laughs>
เออ ก็อร่อยอยู่
เอาเลยไหม
อ่ะโอเคนะ
กรอบนอกนุ่มใน
เป็นไงคะวันนี้มาโชว์เสน่ห์ปลายจวัก
พี่
ค่ะก็วันนี้เป็นการเปิดตัวนะคะพรีเซนเตอร์แม็กกี้ค่ะแล้วก็เป็นซอสปรุงอาหารฝาเขียวด้วยนะคะสูตรเข้มเข้าเนื้อค่ะ
อืม
เห็นบอกว่าเป็นคนที่ทานแม็กกี้มาตลอดเหมือนกัน
ทานมาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้สึกดีใจมากค่ะคุณแม่ยิ่งดีใจไปใหญ่เลยค่ะเพราะว่าเราก็แบบเหมือนใช้ทุกซอสของเขามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแบบซอสเหยาะจิ้มไม่ว่าจะเป็นแบบจะผัดอะไรก็ซอสฝาเหลืองรสกลมกล่อมนะคะหรือว่าวันนี้ค่ะก็เปิดตัวซอสฝาเขียวนะคะยังไงก็ฝากแม็กกี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วย
อืม
ซึ่ง
ค่ะ
เมนู
ส่วนตัวเบลล่าทำกับอาหารไหมลูกทำกับข้าว
เข้า
คือเบล
ไหม
ครัว
อะมีโอกาสได้ทำอาหารบ่อยมากโดยเฉพาะในละครใช่ป่ะคะซึ่งเราจะมีการทำจริงแบบ
เออ
อ
จริงๆอยู่
เออ
า
แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเวลาเราว่างเรากลับบ้านเราก็แบบอยากจะลองทำเมนูนู้นเมนูนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเอาจริงๆก็แบบเริ่มคล่องเริ่มชินจากการถ่ายละครเนี่ย
เออ
ค่ะ
แหละ
อือหือ
แล้วระดับความอร่อยล่ะคะคุณแม่ว่าไงบ้าง
ก็คุณแม่ต้องชมอยู่แล้ว <laughs> ค่ะก็ถือว่าเบลรู้สึกเองนะว่าเบลเป็นคนที่แบบปรุงได้
อา
อ
รสชาติแบบเข้าเนื้อ
จ
า
ดี
ริงๆมีเมนูที่เบลทำบ่อยไหมคะ
ก็หลังๆมาจะเป็นเมนูไข่เจียวกะเพราอะไรเนี่ยแหละคือเบลอะเป็นคนชอบทานอาหารไทยที่เป็นรสจัดแต่ว่าคือถ้าเราทำเองเราก็ไม่ค่อยมีเวลาก็เลยแบบเลือกเป็นเมนูที่แบบง่ายๆแล้วก็เมนูนี้คิดร่วมกันกับแม็กกี้ด้วยค่ะว่าแบบอยากจะรวมทั้งกะเพราและไข่เจียวมาไว้ในจานเดียวกันก็เลยเป็นไข่เจียวแม็กกี้กะเพราแซ่บที่ทุกคนลองไปทำกันได้
อะฮะอืม อา อือหือ
แล้วก็เห็นบอกว่า
เป็น
อืม
จะเอาไปแบบว่าตาม food street ต่างๆ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นเมนูพิเศษที่ทางแม็กกี้เนี่ยเขาจะไปร่วมกับร้านอาหารกว่า50ร้านค้านะคะก็เป็นเมนูพิเศษค่ะกับ เมนูสตรีทฟู้ดอันนี้ค่ะ
รับรองอร่อยแน่นอน
อืม
รับรองอร่อยแน่ค่ะหรือว่าถ้าใครไม่มั่นใจนะคะไปดูสูตรได้ที่เว็บไซต์ของแม็กกี้เลย
ค่ะพี่แอบถามนิดนึงว่าเวลาอยู่ที่กองเหมือนพี่โป๊ปเขาก็ต้องแบบทานเนาะเขาชมว่าพี่เบลทำอร่อยไหมเอ่ย
อืม
คือ เขาก็ไม่ค่อยชมเบลเท่าไหร่ค่ะถ้าเขาจะชมเขาจะชมแบบเมนูชมจานแต่ไม่ชมเบลอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แต่กินหมดไหมเอ่ย
กินหมดค่ะถ้าได้ดูเบื้องหลัง
อร่อย
อือหือ
เคยมีทำเมนูไข่เจียวเหมือนกันนะคะในละครแล้วก็แบบ
อืม
อา
เอ้ากินหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอออะ
อาเป็นคนที่แบบว่าที่อาหารอร่อยแล้วต้องทำเมนูแบบนั้นซ้ำๆมีไหมครับเป็นคนแบบนั้นไหมอะ
ก็เป็นนะคือมันเป็นเมนูที่เรามั่นใจไงเออ
อืม อือหืออืม
อืมอาถาม
ค่ะก็ฝากด้วยเนาะงานพรีเซนเตอร์ชิ้นนี้
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะสำหรับพรีเซนเตอร์ตัวใหม่ของเบลนะคะฝากแม็กกี้ด้วยนะคะทุกคน
ค่ะอะขออนุญาตถามพี่เบลแล้วค่ะคือช่วงนี้กระแสจิ้นใหม่แล้วค่ะพี่เบลขา
ค่
พี่ไบ
กับ
ะ
ร์ท
ไบร์ทค่ะ
เออ
อ๋อมาได้ยังไง
ยังไงดีคะ หลายคนเอาไปทริปเออ
ก็ทริปล่าสุดไงทริปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อทริปล่าสุดอ๋ออันนั้นเป็นทริปที่ไปกับทางลูกค้าแล้วก็พาผู้โชคดีค่ะได้
ค่ะ อือ
อืม
ไปเที่ยวกัน
หืออืม
พอมีรูปคู่ออกมาหลายคนก็แบบเอ๊ะมันดูแบบว่าเป็นไปได้นะเอัอ
เคมีมันน่าร กเคมีมันเข้ากัน
จริงๆตั้งแต่หนังแล้วแหละ
อาใช่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนังด้วยที่ทำให้แบบทุกคนชวนคิดแต่ว่าเอาจริงทริปนั้นคือได้เจอกันวันนั้นวันเดียวเลยค่ะที่แบบ
อือฮึ
อ๋อ
ใช่ที่ได้ไปเจอกันคือ
อือฮะ
บังเอิญว่าเราได้ไปที่ตรงที่เป็นลานสกีแ
ค่ะ
อืม
ล้วพายุหิมะอะเข้าพอ แล้วเบลก็แบบ
อะฮะ
ทิศทางที่เบลยืนอะเหมือนแบบเหมือนลมมันเข้าหน้าเบลอะไรอย่างเงี้
อือฮึ
อะฮะ
ยแล้วแบบก็พยายามแบบช่วยๆกันว่าเออแบบจะทำยังไงดีเพราะว่าถ่ายรูปไม่ได้ลืมตาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีแบบช็อตช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้
อา
อือฮึ
ยค่ะ
แฮชแท็ก
อืม
ได้เห็นแฟนๆจิ้นกันแล้วรู้สึกไงบ้างคะแบบมีแฮชแท็กมีอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะอ๋อก็หวังว่าจะมีผลงานต่อๆไปกับไบร์ทละกันค่ะ
มีคุยไหมคะเพราะว่าเขาเป็นแบบแนว
อืม
artist เพลงเพลิงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยได้คุยเท่าไรค่ะก็จะมีแบบนิดหน่อยเวลาที่เออเดี๋ยวจะมีงานหรือว่ามีอะไรที่แบบจะต้องตกลงร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะคือก่อนหน้านี้
อา
อืม
งานเปิดตัวหนังก็มีคุณย่าหรือคุณยายของไบร์ทที่เขาแบบชอบเบลด้วยแหละหลายคนเลยเชียร์ตรงนี้
ใช่ค่ะก็คุณย่าคุณยายเป็นแฟนคลับค่ะก็ดูละครก็เลยไบร์ทก็เลยบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวหลังจบงานถ่ายรูปกับที่บ้านได้ไหมเบลก็บอกได้สิมาเลยอะไร
อื
ถ้าจะมีการลุ้นกันต่อล่ะคะพี่เบล
มอืม
ว่าแบบโสดเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋อค่ะ
มีลุ้นไหมเอ่ย
อา
ก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรค่ะ
อา
อือฮึ อืม
คืออนาคตไม่แน่อย่างงี้เหรอคะ
อนาคตมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนก็ตา
อะฮะ
อือฮึ
ม
แต่ก็คือจิ้น
อืม
อืม
ได้
แต่ก็คือจิ้นได้
จิ้นได้จิ้นได้
แฮชแท็ก BB คือมาแล้วนะคะตอนนี้
อ๋อค่ะ
เบลเห็นแฮชแท็กอะไรต่างๆที่มันเข้ามาไหมคะ
อา
เบลเห็นแต่ว่าเห็นไม่ค่อยเยอะเท่าไรค่ะเพราะว่าหลังๆแบบไม่ค่อยมีเวลาได้ดู
อือฮึ อ
อืม
ื
ก็
ม
จะได้เจอกันเร็วๆนี้ไหมคะเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
เรื่องงานน่าจะยัง น่าจะยัง
อาแล้วถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องงานล่ะคะ
อุ๊ย
อันนี้ชงแล้วหนึ่ง
<laughs>
ค่ะ
เออ
ไม่ได้เจอค่ะไม่ได้คุย
อือฮึ
อืม
ส่วนตัวเลยคุยแต่เรื่องงาน
เพราะว่าเบลก็ยุ่งยุ่งด้วยใช่ไหม
อะไรนะ
เบลเองก็ยุ่ง
อืม
ไบร์ทก็ยุ่ง
ใช่ๆๆ
อื
ค่ะลุ้นกัน
อืม
ม
ต่อไป
ตอนนี้ยังโสดไหมคะ
โสดค่ะ
สนิทไหมคะพี่เบล
เออ
โอ๊ยสนิทค่ะ
อาพอเรามีการแบบออกประกาศว่าตัวเราโสดเอยแต่ว่าเราก็แบบว่าอยากได้คนที่มาคุยบ้างอะไรแบบเนี้ยมันมีเข้ามาบ้างยังพี่เบล
คือก็เข้าก็มีเข้ามานะแต่ว่าก็ยังคุยกันแบบ เขาเรียกว่าอะไรยังไม่มีอะไรที่มันมากเกินไปแบบกว่าเพื่อนอะไร
คืบหน้าอืม
อาๆ
เป็นเพื่อนของเพื่อนอะไรอย่างงี้ไหมคะ
เอ่อก็อะไรฟีลๆนั้นอย่างเงี้ยค่ะ
ยังไม่มีใครทำให้สามารถรู้สึกพิเศษได้เลยเหรอคะเบล
เป็นกะ
ยังไม่ได้มีเวลามากกว่า
อา
กับใคร
ยังไงคะก็มาแบบ1 ชั่วโมงแล้วต้องกลับแล้วอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ๆๆก็คือแบบก็คุยอะไรแบบเหมือนทำความรู้จักก่อนอะไรอย่างเงี้
<laughs>
อือฮ
ยแหละ
อืมๆ
ึ
ค่ะก็พอมีบ้าง
อืม
รู้สึกไหมคะว่านั่นคือการเข้ามาจีบพี่เบล
คืออย่างที่เบลบอกคือถ้าแบบเยอะมากๆอะไรอย่างเงี้ยเบลอาจจะแบบว่าตกแบบไม่ไหว
อาๆ
หมายถึงว่าแบบเราอึดอัดเหรอหรือยังไง
อะไรอย่างงั้นก็คืออยากให้แบบถ้าคุยกับใครจริงๆก็อยากแบบทำความรู้จักกันก่อนมากกว่า
อือฮึ
เราต้องเริ่มจากการที่พี่เบลว่างก่อนหรือว่าเริ่มจากการที่แบบผู้ชายคนนั้นเขาต้องมาในรูปแบบไหนอะพี่เบลถึงแบบรู้สึกว่าอะคนเนี้ยน่าจะไปต่อได้
ว่า
ต้องว่างก่อนแล้ว <chuckles> ช่วง
เหรอ
อืม
นี้งานรุมเร้าอีกแล้ว
อืมอืม
เออๆแส แสดงว่าก็ต้องยาวเลยเหรอต้องกลายเป็นว่าต้องโฟกัสกับงานยาวไปเลยไหมคะหรือว่า
มันก็คือไม่เกี่ยวหรอกค่ะมันก็แล้วแต่ว่าแบบจังหวะหรืออะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามันจะใช่ถึงงานยุ่งแค่ไหนมันก็อาจจะใช่ก็ได
อือหือ
อ
แล้วจริงๆเราอยาก
้
า
มีไหมคะพี่เบล
อยากมีไหมเหรอ ก็อยากแต่ก็อยากมีแบบที่มันมีความสบายใจด้วยอย่างเงี้ย
อือหือ
อืม
มีแบบคุณภาพอะไรอย่างงี้ไหม
อือหือ
อะไรอย่างงั้น
อา
อืม
<laughs> คุณภาพในที่นี้หมายถึงยังไงพี่เบล มันต้อง <tsk> เป็นคนที่
มีเวลาด้วย
มีเวลาเออให้กับเรา
อื
แต่เราไม่มีเวลาให้เขา
ม มันคือเป็นการที่แบบมันต้อง match กันน่ะ
อ่า
อืม
เราว่านะแบบเหมือนคุยกันรู้เรื่องมีความคิดเห็นอะไรที่แบบไปในทิศทางเดียวกันหรือแบบมีความชอบมีอะไรที่แบบเหมือนกันคล้ายกัน
อือฮึ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอื
อื
ม
อาเพราะว่าอย่างช่วงนี้คือกระแสของแบบว่า
ม
หนุ่มแฟนเด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาแรงไงพี่เบล
อ๋อค่ะ
คนก็เลยไปจับจิ้นกันใหญ่ไปแบบว่าเป็นไปได้ไหมต่างๆอะพี่เบล
ค่ะตอนนี้ยังไม่ได้มีคุยกับใครเป็นพิเศษค่ะ
อืม อื
อา
อ่ะเอาอันนี้เลยเนาะสกลนครไหมเอออ่ะ
ม
อืม
สกลนคร
ค่ะ
อาไป
พี่แจ๊คไปด้วย
ใช่
<chuckles>
หลายคนจะสงสัยว่าเป็นไงมาไงถึงได้ไปอะไรเงี้ยน้องเบลเล่าให้ฟังหน่อย
ค่ะก็คือไป support แหละไป support พี่ๆน้องๆศิลปินแหละค่ะคือแบบรู้จักกับพี่ก้องห้วยไร่กับน้องเบลที่เป็นแฟนพี่ก้องอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเหมือนมีโอกาสก็ได้ไป
อือฮึ
ค่ะให้กำลังใจด้วยแล้วเรามองว่ามันเป็นงาน festival อะเนาะเราก็เราเป็นลูกหลานคนอีสานเหมือนกันเราก็ไปเหมือนแบบเหมือนเพื่อ
อือฮึ
support แล้วก็อยากไปดูบรรยากาศอยากไปอะไรอย่างงี้ด้วยแหละรวมถึงพาคุณแม่ไปด้วยก็แบบมีทริปไหว้พระอย่างงี้ด้วย
อา อาๆ
คือสนิทกันตั้งแต่หมู่เนาะคอนเสิร์ตหมู่
ใช่ใช่ค่ะรู้จักกันมาตั้งแต่ตอนงานหมู่แล้วก็มีเหมือนมีเฮียโน้ตเป็นแบบจุดเชื่อมอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะ
อืม
ตอนที่ขึ้นเวทีที่พี่มี่พาขึ้นเนี่ยเราเซอร์ไพรส์ไหมคะหรือไง
มี
ตอนแรกคือเบลอะกำลังกินข้าวอยู่หลัง
ปามี่
เออ
เวที
เอาเหรอ
<chuckles>
ค่ะแล้วพี่มี่อะก็คือเหมือนประกาศขึ้นมาแล้วเบลก็แบบทำตัวไม่ถูกเลยอย่างเงี้ยก็รีบวางช้อนแล้วก็แบบก็ขึ้นไปก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วก็แบบโอ้โฮขนลุกค่ะไม่คิดว่าคือมันค่อนข้างไกลแต่ว่าคนคือมาเยอะมากๆเลย
อืม
คืออันนั้นวางช้อนแล้วขึ้นเวทีเลย
ค่ะ ฟังช้อนแล้วขึ้นเลยคือเหมือนเราก็รู้สึกว่าแบบเราก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งอยากจะแบบเหมือน support แล้วก็อยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ด้วย
นางเอก MV ซ่อนกลิ่นนะเนาะ
คนก็มา
ใช่ <chuckles> ค่ะ
เขาก็เลยมองว่าแบบพี่เบลเองแบบไลฟ์สไตล์กับแบบพี่ก้องเบิ้ลหรืออะไรอย่างงี้เองไม่น่าจะแบบว่าเออคนละแนวกัน
อาจจะแบบคนละแนวแล้วคนอาจจะเซอร์ไพรส์ตรงนี้เออ
ค่ะค่ะใช่ๆเข้าใจก็อย่างที่บอกแหละคืออยากไปเพื่อแบบไป support ด้วยแล้วก็เหมือนมันก็ได้ให้แบบอะไรตอบแทน
อืม
อืม
แบบเออใช่เราก็ลูกคนอีสานเหมือนกัน
จกข้าวเหนียวอะ
อืม
จกข้าวเหนียวกับเขาไหมคะ
ก็ได้จกบ้างไม่จกบ้าง กินส้มตำอย่างเงี้ย
<laughs> อาๆ
เออ
แล้วก็คือได้เจอมิตรภาพระหว่างต่างช่องอะเนาะที่อะไรถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ใช่ๆก็เหมือนกับว่ามันได้สนับสนุนวงการบันเทิงด้วยอะค่ะเราก็แบบเป็นฝ่าย
อื มๆๆ
support แล้วกัน
จริงๆงานแบบนี้เองคนในวงการบันเทิงเองแทบจะไม่มีเส้นอะไรบังมากั้นเลยถูกไหมพี่เบลกับงานแบบนี้
อืม
ใช่ค่ะคือเบลรู้สึกว่าเราก็ควรจะ support ซึ่งกันและกันแหละแล้วก็เราก็เป็นแบบนักแสดงเขาเป็นแบบศิลปินนักร้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าความจริงแล้วเราก็คืออยู่ในวงการเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละ
อือฮึ
อื
อืม
ก็
ได้ช่วยกระตุ้นท่องเที่ยวด้วย
อา
ครั้งหน้าพี่ป้องเขาจีบยังคะ จีบเหรอ
ขึ้นเวทีไหมคะ
คือครั้ง อุ๊ย
ร้อง
<laughs>
ไม่กล้าค่ะมีแต่
เลย
เออ
ศิลปินเบอร์ใหญ่ๆค่ะไม่กล้าไปง่าย
เฮ้ยเราก็เบอร์ใหญ่
เบลก็ร้องเพลงอยู
<laughs>
สักเพลงห่นึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ๆไม่กล้าค่ะไม่กล้าค่ะ
เออ
ขอเป็นแบบ
<chuckles>
support ให้กำลังใจก็พอ
อา
แล้วพี่เบลพอเว้าภาษาอีสานได้อยู่บ่คะ
อืม
โอ้ยส่วนมากฟังได้ค่ะเว้าได้นิดหน่อยค่ะ
เออ a little bit a little bit
เว้าได้ little bit
แต่คุณแม่น่าจะเว้าได้อยู่
<laughs>
เออ
บ่คะ
คุณแม่ก็เว้าได้อยู่ค่ะ
อ๋
เออ
อาอาทิตย์นี้พาคุณแม่ไป
อ ไปทำบุญ
พาคุณแม่ไปขึ้นภูทอกมาค่ะ
อื
อืมอาเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่ามันสาหัสมากมันดุมากเหมือนกันนะดุเดือดมากเหมือนกัน
ม พิชิตได
เอ่อ้ บันไดชันมากค่ะแล้วก็ตอนแรกคือแบบเหมือนหอบแฮกแล้วแต่ว่าสุดท้ายก็คือเอาจริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะขึ้นไปจุดชมวิวสูงสุดแต่ว่าขึ้นผิดทางแล้วทีนี้กลายเป็นแบบมี
อืม อ้าวเหรอ ต้องเลือกแล้วต้อง <chuckles>
ปีนป่ายเลยอะก็เออไหนๆก็มาแล้วเราต้องไปให้สุดอย่างเงี้ยค่ะก็
อือหือ
เออ
สวยงามมากข้างบนค่ะ
อืม อืมใช้เวลานานไหมลูก
ค่ะ
ไม่นานเท่าไรนะคะพอเสร็จอันนั้นปุ๊บก็ค่อยแบบ เดินวนสะพานไม้แล้วก็ลงมาค่ะแต่ว่าช่วง
อืม
อืม
นั้นคืออากาศดีพอดีก็เลยแบบสู้ไหว
คุณแม่ว่าไงบ้างเออ
แต่คุณแม่เก่งมาก
คุณแม่แข็งแรงมากค่ะก็ขึ้นไปจุดชมวิวอะ
อืม
อ
อื
<chuckles>
า
ค่ะ
ควรถามคุณแม่ไปมูไปไหว้เหรอคะหรือไปขออะไรไหมคะ
ม
ไม่เลยค่ะคือเหมือนคุณแม่เขาอยากไปดูด้วยแหละแบบสะพานไม้อยู่กลาง
แม่อยากไป
อ่า
แบบตรงนั้นค่ะ
อือหือ
อืมๆ แล้วเบลกลัวไหมอะแบบกับการไปที่แบบนั้นแล้วมันก็แบบค่อนข้างหลายคนจะกลัวกับที่สูงๆแล้วก็แบบหวาดเสียวอะไรแบบเนี้ย
อ๋อ ขาลงก็แอบหวาดเสียวนิดหนึ่งเพราะว่าค่อนข้างชันแต่ว่าคือเหมือนด้วยเขาทำบันไดทำอะไรไว้ดีแล้วก็มือสองมือแบบเกาะราวแล้วก็ค่อยๆลงมาใจเย็นๆอย่างเงี้ย
อืมๆๆ
อือหือ
ค่ะไม่รีบร้อน
จริงๆแม่ก็เป็นคนที่ชอบทริปแบบนี้อยู่แล้วทริปที่ต้องแบบ adventure อะไรแบบนี้พอสมควร
ใช่คุณแม่ก็ชอบค่ะก็ไปมาถ้ำนาคาถ้ำนาคีภูทอกไปมา
อืม
อาใช่คือผู้
แล้วอย่างเงี้ย
อืม
พิชิตอะไรอย่างงี้นะ
<chuckles>
<chuckles>
ก็พาไปตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ยังแข็งแรงดีกว่าค่ะ
อืมๆ
อืม
แล้วคุณแม่เขาก็แบบเป็นคน request เองด้วยค่ะ
อื
แล้วเราได้ขออะไรไหมคะพูดไหนๆก็ไปถึงแล้วอะไรเงี้ยพี่เบ
ม
ไม่ได้ขออะไรเลยค่ะแค่เหมือนนึกถึงตอนก่อนขึ้นไปว่าเออแบบขอให้ขึ้นไปถึง
ล
อืม
อือหือ
ให้ได้ขอให้มีโอกาสได้แบบเขาขึ้นไปสักการะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เอขอบคุณค่ะพี่เบ
เนาะนี่เลยเนาะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ล
เดี๋ยวเจอวันเสาร์เดี๋ยวไม่มีเรื่องถาม
เสร็จกัน
เจอวันเสาร์เจอวันพุธ
<chuckles>
ใช่
วันนี้วันอะไร
วันพุธไปนครสวรรค์ไงแบบ
วันนี้วันพุธ
อ๋อไปด้วยใช่
สวรรค์
กลับ
ไป
เปล่า
ไป
ไปเขาเชิญเป็นท่านนครสวรรค์ใหญ่อยู่
เซ็นทรัล พี่เบลกล้องนี้นะคะ
พี่เบลใส่ชุดจีนปะ
คือจีนใช่ไหม ใช่ อ่ะ
ใช่พี่เบลกล้องนี้นะคะ
<laughs>
เบลจ๋าพี่ขอสองวิหนึ่งสองจ้ำ สวยจังสวยจังเย่
เดี๋ยวตอนนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสองโอเค
เดี๋ยวต้องพี่ลูกหนึ่งสองสวยมาก
อ่า อ่ะ
พี่เบลต่อเรานะ พี่เบลเขานะ ขอบคุณค่ะ
สวรรค์นะเยือนหินพวกนี้นะกงกรรมเอ็มจีกับ
เออใช่
กงกรรมบ้านแม่
นาคีตาคี
นี่ไง เรณ
ตั้งแต่เมื่อกี้เลยก็คือรอถามไปเลย เออ
พี่เบลเดี๋ยวอีกลูก
เบลคะกล้องนี้นะคะ เบลคะ โอเคค่ะ
เบลเดี๋ยวต่อกล้องเขาอีกทีนะ ขอบคุณจ้า ได้ไหม สวยมาก
อ่า
พี่เบลค่ะแค่บอกว่าทักทายน้องพลอยได้ไหมคะ
อะไรนะ
ทักทายน้องพลอย
ทักทายน้องพลอยนะคะ
ก็ไม่ได้นะนางมีปฏิทินพี่เบลทุกปีนะ